อันนี้ วันนี้วันที่วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มาร่วมประชุม โครงการพลังบวรมิติศาสนาที่วัดโคกประดู่ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา เขียนอยู่นี้ก็เป็นเจดีย์มหาเจดีย์ สิ่งมีพระพุทธไสยญาติ มาประดิษฐานเอาไว้เป็นเจดีย์ที่ มีความสวยงามสง่ามั่นคง อันนี้ก็ มี เป็นแหล่ง ทัศนศึกษาในส่วน สถานที่ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นโบสถ์อยู่ทางด้าน ทิศใต้นะเป็นโบสถ์อยู่ทางด้านทิศใต้ของวัด ซึ่งบริเวณโดยรอบก็ มีเสนาสนะเป็นสถานที่ ได้เรียนรู้ ได้เสริม ศรัทธา มีความมั่นคงในด้านศิลปะการก่อสร้าง ทรงไทย เป็นพระพุทธรูป อันนี้เป็นพระพุทธรูปสี่ทิศ ครับผมครับพระพุทธรูปสี่ทิศนะครับเนาะนาธุครับ ครับผมหลวงพ่อ โอ้หาดูยากเด้อนี่เด้อแหล่ง พุทธศิลป์นะเนี่ย โอ้พุทธศิลป์ สวยเลยนะเนี่ยนะ โอ้อันนี้ก็เป็นโอ้ เป็นสถานที่ โอ้สาธุอนุโมทนา คุณนะครับ อันนี้เป็น ส่วน ลุงลักษ์ปักทองพุทธประวัติ เกี่ยวกับพุทธศาสนา เออ อืม อันนี้เป็น เป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูปสี โอ้พระธาตุเนี่ย อืม สาธุสาธุ มีพระบรมมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยเนาะ บน โอ้กันนั่นนะครับครับครับสาธุครับโมทนาครับผมพ่อครับ จ้ะจ้ะได้โยมโนทนาเด้อสาธุจ้ะจ้ะจ้ะ ได้มา
อาจารย์ถ่ายไหมนะครับผมถ่ายให้
ได้โดยพอแล้วจ้ะพอดีจะเก็บภาพด้านบริเวณโดยรอบจ้ะโยม สาธุจ้ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ รอบๆ พระเจดีย์อ่าโมทนาสาธุครับนี่ก็เป็น ที่เป็นปูนปั้นลักษณะนี้เนาะ เออ อืม ทรงระฆัง ทอง เอออันนี้ก็เป็นโดยรอบของวัดโคกประดู่ตำบลหมื่นไวยทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็น หอพักเป็นร่องอาหาร อันนี้ทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นสวน เกษตรของคุณญาติคุณโยม และนี่ก็เป็นถนนผ่านไปผ่านมา ด้านทิศ เหนือของพระมหาเจดีย์ อันนี้ก็ ด้านทิศตะวันออกทางตะวันออกก็เป็นศาลาจตุรมุขถ้าให้มี มีญาติโยมเข้ามา ได้เก็บภาพบรรยากาศ <laughs> สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อนุโมทนาสาธุจ้ะ รองเท้า อันนี้โดยรอบแนม แล้วก็มีอนุสาวรีย์รูปปั้นคุณ ยาโมไว้ด้วย อันนี้ด้านบริเวณขอบนอกขอบชิด อ่าอุโบสถก็เป็น หนึ่งประตูกับสามหน้าต่าง อันนี้บริบทโดยบริบูรณ์ โอเค ใต้พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะเป็นสถานที่ รูปภาพของพระมหาเถระ ผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์นะครับ สาธุครับสาธุครับอันนี้มี พระเกจิ ทั้งหลายครูบาอาจารย์ ได้ ประดิษฐานเอาไว้ อนุโมทนาสาธุการเด้อผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมสร้างร่วมทำ สิ่งที่ เป็น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณของพระธรรมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็มี พิพิธภัณฑ์หลายอย่างด้วยกันที่จะ ให้เกิดศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัตินะนี่ก็เป็น สิ่งที่ ชาวพุทธได้ ยึดถือปฏิบัติกันมานะโมทนา สาธุการด้วย โมทนาสาธุสาธุสาธุ